สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ หลังจากที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมาก วันนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้เพื่อนสมาชิกเดินทางมาจากจังหวัดยโสธรนะครับ เพื่อนำรถมาให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับทำการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ติดตั้งออกมารูปแบบไหนนะครับ เพื่อสมาชิกถึงยอมลงทุนเดินทางมาจากไกลๆนะครับ เพื่อนำรถมาให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเสียง เดี๋ยวผมพาไปชมทางด้านในกันนะครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับเรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูตัวอุปกรณ์นะครับ วันนี้นะครับทางเพื่อนสมาชิกนะครับ เจาะจงนะครับเลือกใช้ลำโพงนะครับของยี่ห้อ Baric นะครับตัว บี เอ็ม เอฟ นะครับเป็นตัว Kevlar นะครับอันนี้คือตัวโครงสร้างนะครับ นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปในระบบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวลำโพง MidRange นะฮะนะครับแล้วมาดูนะครับตัวอุปกรณ์นะครับตัว passive นะครับ นะครับอุปกรณ์คัดเกรด A นะครับเห็นไหมฮะ นี่คือตัว passive นะครับเป็นตัวแยกความถี่นะครับให้เจ้าตัวลำโพง MidRange กับตัว splitter นะครับทำงานในย่านความถี่ที่เราต้องการ นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ถึงจะต้องมาเน้นนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทำไมถึงจะต้องมาทำการสร้างตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับ วันนี้ผมมีเป็นตัวไดแกรมนะครับมาประกอบนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับ นะครับ เรามาดูนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถในบ้านเรานะครับตำแหน่งในการติดตั้งจะอยู่ในส่วนตัวประตูนะครับ โดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถครับเป็นตัวตู้ลำโพงให้เจ้าตัวลำโพง MidRange ทำงาน นะครับเนื่องจากโครงสร้างนะครับซึ่งเป็นโลหะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีค่าเราเรียกว่าค่า reflection นะครับอย่าลืมนะครับเป้าหมายเรานะครับเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงนะครับเราไม่ต้องการได้ค่า reflection พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งตัวแผ่น damp เพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด นะครับเรามาดูในส่วนที่สองก็คือการทำงานทางด้านหน้าลำโพง นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับก็จะใช้เจ้าตัว spacer นะครับซึ่งเป็นรูปวงแหวนนี้นะสามารถทำการ ยึดแล้วก็ติดตั้งไปนะครับการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับ นะครับมันจะมีค่าเราเรียกว่าค่า incident ค่า incident คืออะไรก็คือการตกกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเป็นเบาะ นะครับจะมีผลเรื่องของความต่างเฟส เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราก็ได้ทำการนะนำเทคนิคในการสร้างตัว spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับเพื่อเป็นการลดค่าผู้ incident พร้อมกับทำการติดตั้งตัว Extra Link เข้าไปในระบบ นะครับแล้วเรามาดูงานติดตั้งจริงครับเห็นไหมฮะ spacer แบบนี้นะครับเราหลีกเลี่ยงนะครับเราไม่ใช้นะครับเรามีการสร้างตัว spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับพร้อมกับทำการติดตั้งตัว Extra Link เข้าไปในระบบ นะครับแล้วดูตำแหน่งในการติดตั้งตัว passive นะครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับยึดแน่นหนานะครับพร้อมกับนำเจ้าขั้ว terminal นะฮะมาทำการเข้าขั้วสายเพื่อการลื่นไหลของกระแสได้ดียิ่งขึ้น นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับสายเราเลือกใช้สายมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับทำการไวสายเข้าไป นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับวันนี้นะครับเราได้ทำการออกแบบเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับติดตั้งในช่องนะครับตัว body รถเห็นไหมครับเป็นตู้ซ่อนด้านในนะครับดูการออกแบบนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวตู้ sub เห็นไหมครับเรามีการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัว sub นะครับลดค่าพวก vibration นะครับพร้อมกับทำการนะครับนะครับ นะครับหาปริมาตรตัวตู้นะครับให้ match กับเจ้าตัว sub นะครับแล้วเราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว sub เข้าไป นะครับและนอกจากนั้นครับเราก็ยังได้ทำการติดตั้งตัว Extra Link เข้าไปในระบบ เห็นไหมครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบสกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับเรามาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ครับไปดูครับ วันนี้นะครับเราได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับโดยใช้ตู้นะครับซ่อนในนะครับอยู่ในโครงสร้างของเจ้าตัว body รถ นะครับเห็นไหมครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว sub นะครับวันนี้เราได้เลือกใช้ sub ของ Kicker นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด สิบ นิ้วมาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ พร้อมกับทำการดีไซน์นะครับงาน sound นะครับนะครับอย่างนั้นมีความลงตัวนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ พร้อมกับทำการฝังไฟ แอล อี ดี ครับเพื่อเล่นเส้นสายนะครับ เพื่อได้มิติและมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับ ส่วนมากก็จะใช้เป็นพวก cable tie นะครับทำการรัดเจ้าตัวชุดฟิวส์ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้นานๆปุ๊บเนี่ย cable tie มันกรอบปุ๊บเนี่ยฟิวส์มันก็จะเกิดการหลุดร่วง มันจะเกิดการลัดวงจรนะครับ แล้วเรามาดูงานออกแบบติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับดูฮะเรานะครับเลือกตำแหน่งนะครับในการติดตั้งตัวชุด แผงฟิวส์นะครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับง่ายต่อการ service เห็นไหมครับนี่คือตำแหน่งในการติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์ เห็นไหมครับเรามีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปนะครับแล้วทำเพจนะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัวชุดฟิวส์นะครับเห็นไหมครับเวลายึดก็จะแข็งแรงแน่นหนานะครับเวลาเจออากาศร้อนอะไรก็ไม่เกิดการหลุดร่วงนะครับเห็นไหมครับยึดแน่นหนาพร้อมกับทำการวายสายนะครับนะครับ นี่คือมาตรฐานนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดฟิวส์นะครับของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับ เราได้นำเทคนิคในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์โดยเฉพาะเจ้าตัวรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมทั้งนะครับขั้นตอนในการ set up เจ้าตัว processor นะครับวันนี้เราใช้เจ้าตัว processor นะครับของทางค่าย Alpine นะฮะเป็นตัว อาร์ หกร้อย เพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ นะครับพร้อมกับวันนี้เรามีตัวและเป็นตัวแอปพลิเคชันนะมาทำการวัดค่า อาร์ จี เอ นะฮะเพื่อให้การปรับแต่งค่าพารามิติกนะครับนะครับมีความแม่นยำ นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลงมาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ให้สังเกตนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับ เสียงร้องโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมผิวเป็นประกายนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
So many nights I'd sit by my window, waiting for someone to sing me his song. So many dreams I kept deep inside me, In the dark, but now you've come along and you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my day.
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นโดยเฉพาะการทำงานของเจ้าตัวลำโพง mid กับตัว tweeter นะครับทำงานครับมีความกลมกลืนนะครับตอบตอบตอบสนองความถี่ได้ต่อเนื่อง นะครับครับเราก็ได้ soundstage นะครับอยู่บน dashboard นะครับการฟังก็ได้หลากหลายสไตล์ นะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคในการสร้างมิติและเวทีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับและท่านจะพบกับเทคนิคในการติดตั้งที่แตกต่างจากที่อื่นสิ้นเชิงนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวปี สองพันยี่สิบ ปีนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ